ทุกคน MinahStudio ไนน์ นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โคเปนเฮเกนและตอนนี้เราได้ยืมจักรยานของโรงแรมมานะคะ วันนี้เราจะไปเที่ยวชมเมือง โคเปนเฮเกนกันนะคะ ตอนแรกเรากะว่าจะไปฟิตเนสเพื่อที่จะยืดคอบ่าไหล่นิดนึง แต่ว่าไหนๆมีจักรยานแล้วก็จะไปขี่ชมเมืองนิดหน่อย อะไรก็ได้บันเทิงปล่อยไปมินอาไปเรื่อยเปื่อยอะทุกคน ตอนแรกหน้ายมมากแบบ ไม่ได้อยากทำ vlog อะเพราะว่าหน้ายมอะแต่ก็ เดี๋ยวแฟนคลับจะไม่ได้มาเที่ยวด้วย จะพยายามแบบทำ vlog ให้มันไม่ยาวมากนะคะ ทุกคนวันนี้เราจะมาขี่จักรยานเที่ยวเล่นที่โคเปนเฮเกนกันค่ะ อากาศ สิบเก้า องศาและทางเราได้ทางเราได้จักรยานเบอร์ สิบเก้า ค่ะทุกคนไปยืมจักรยานฟรีมาจากโรงแรมค่ะ เขาก็จะให้กุญแจมานะ พอทุกคนได้กุญแจใช่ไหมวิธีการล็อกกับการปลดล็อกเดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะ ถ้าเราจะล็อกเราก็เอาขาหยั่งลงใช่ไหม แล้วเราก็เอาอันนี้ล็อกอ้าวไม่ได้เว้ยเดี๋ยวทำไงวะขาหยั่งลงใช่ปะ อ้าวตายแล้ว เอาอันนี้ล็อก กดอันนี้ล็อกลงไป <laughs> จักรยาน ได้แล้วมันต้องทำสองมือก็คือตอนล็อกอ่ะ เราก็จะเอาอันนี้ลงไปผลักกดอันนี้ลงไปใช่ปะมันต้องเอาให้แบบเข้าล็อกนิดนึงทุกคนแล้วเราก็เอากุญแจออก แล้วเท่านี้จักรยานของเราก็จะล็อกแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วเราจะมาดูวิธีการปลดล็อกกัน เดี๋ยวเพื่อเพื่อนๆมายืมครั้งแรกนะคะ ใส่กุญแจเข้าไปตรงนี้ เราก็ยืมครั้งแรกแล้วเมื่อกี้เราทำไงเราดูลุงค่ะดูลุงข้างบ้านค่ะ เราจะหมุนกุญแจไปทางซ้ายนะคะ และอันนี้ก็จะดีดขึ้นนี่เรียบร้อย แล้วตอนนี้ เราก็จะไปเที่ยวกันต่อนะคะ ทุกคนเย้ นะคะ เราปั่นจักรยานกลับมาอยู่ที่ข้างๆโรงแรมเก่าเราค่ะ มันก็จะเป็นปั๊มน้ำมันซูเปอร์ แล้วก็โรงแรมคืออันนี้ค่ะ Radisson Blu นะคะ Radisson Radisson Blu แล้วก็ใดๆนี่ก็คือการเรียนรู้หน้างานนะคะ ปั่นจักรยานปั่นช้าชิดขวา แล้วก็เขาชิดขวาด้วย แล้วก็ตาม local ไปใดๆ แล้วก็พยายามมองหาเลนจักรยานค่ะ และตอนนี้ก็พบว่า สิบเก้า องศาฉันหนาวหูมาก แล้วฉันก็กลายเป็นคน local ไปแล้ว เราอาจจะปั่นไปบ้านสีแล้วก็ไปดูเงือกก็ได้นะ <laughs> ปุบปับทัวร์มากเวอร์มินอาไปเรื่อยจริงๆอ่ะ ก็เป็นทะเลสาบหน้าโรงแรมค่ะทุกคนที่เมื่อก่อนเราอยู่จากโรงแรมเราก็จะมองเห็นวิวลงมานะคะ พี่ๆเขาก็จะมาวิ่งจ็อกกิ้งกันรอบทะเลสาบอะไรเงี้ย แต่เราไม่เคยลงมาเลยเพราะว่ามันหนาวมากและ นี่ก็เป็นการขี่จักรยานครั้งแรกของฉันที่โคเปนเฮเกนเช่นกันนะคะ เป็นลูกเรือมาสิบกว่าปีค่ะสิบเอ็ดปีค่ะทุกคน มาก็คือแบบหนาวตลอดแล้วก็จำได้ว่าเดินก็จะแบบมันหนาวตลอดอะแล้วก็เดินผ่านสะพานก็จะมีลมพัดแล้วก็แบบหนาวเขาก็ดุกดำหนาวที่สุดในโลกเลยค่ะที่นี่เสียงเวอร์มากเลยค่ะพี่อ้ำเดี๋ยวพี่อ้ำลองจูนก่อนนะคะพี่อ้ำจะพูดประมาณว่า พูดกับเพื่อนปกติ น้องปรับจูนอารมณ์ไม่ทันน่ะ น้องแบบ จากที่อยู่แบบ introvert นะคะ นี่ โอ้ยดีมากเลย มันดีมากเลยตัวเล็ก เย้ ตอนที่ตัวเล็กมามันหนาวมากใช่ไหมคะ ตอนที่พี่สาวมา นี่มันดีงามมากเลยค่ะ คือภาพ พี โอ วี เมื่อคุณเป็น point of view เมื่อคุณเป็นดอกไม้ที่ถูก MinahStudio ไนน์ถ่ายนะคะ ดอกไม้ นี่ดอกไม้มองฉันแล้วฉันก็มองดอกไม้ เย้ <laughs> เย้ เองมินอาก็ปั่นจักรยานขึ้นสะพานแบบคนที่กล้ามเนื้อน้อยค่ะทุกคน โอ้ย ทำคลิป ทำคลิปที่แบบพี่สาวเหนื่อยตลอดเวลา <laughs> ทุกคนใช้ energy เยอะมาก แล้วตอนนี้เราอยู่ที่กลางสะพานนะคะ ตรงนั้นเป็นเอ่อตรงนี้เป็นแม่น้ำแม่น้ำชื่อปิ้ง แล้วก็ตรงนี้เป็นโรงแรมเก่านะคะ อยู่ริมทะเลสาบ แล้วก็ตรงนี้เป็นโรงแรมใหม่นะคะ แล้วก็เมื่อกี้อีเกียอยู่นู่นค่ะ แล้วก็ห้างที่เราเดินไปประจำอยู่นู่นค่ะ Fiskes Towers เมื่อกี้นะคะ แล้วเรากำลังจะหาทำโดยการไปเที่ยวบ้านสีและเยี่ยมน้องเงือกค่ะ ถ้าเราไปถึงนะ ค่ะชมนกชมไม้มากเวอร์ และนั่นคือสวนสนุกทิวอรี่ค่ะทุกคน กำลังหมุนติ้วติ้วกันเลย และตอนนี้นะคะมินอาก็คือแบบ enjoy การไปฟิตเนสมากเวอร์ไป exercise นะคะ แล้วก็เป็นฟิตเนสใหม่ที่เพื่อนแนะนำไปนะคะ ถ้าทุกคนอยู่เป็นเพื่อนอยู่ใน ไอ จี แล้วก็ story ก็จะเห็นว่าไปบ่อยมากไปทุกวันแล้วช่วงนี้ก็คือ ช่วงนี้ก็คือทำบ้านไปด้วยค่ะงานก็ก่อสร้างก็ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ งบประมาณก็บานปลายไปเรื่อยๆ แล้วจนกระทั่งตอนนี้ เราว่าจะทำหลังบ้านต่อแต่หลังบ้านขอพักไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวเอาหน้าบ้านให้จบก่อนค่ะ แล้วก็มีภารกิจต้องไปเลือกกระเบื้อง ตอนนี้เลือกสีได้แล้วนะคะ สีที่ดีไซเนอร์แนะนำมากเวอร์ค่ะ รับรองจะต้องออกมาสวยทุกคนรอดูนะคะ ทำไมฉันต้องพูดเหนื่อยๆแล้วเนี่ย ปั่นจักรยานลงเขาขึ้นเขาแล้วก็ ชมดอกไม้ สวยงามมินเอาไปเรื่อยชีวิตดีมากเลยค่ะ ตอนนี้กำลังพยายามจะ joy the present moment นะคะ จะพยายามไม่รีบพูด เออ enjoy การไปฟิตเนสมากเลย แล้วก็แบบตั้งใจสร้างกล้ามเนื้อมากเลยทุกคน ไปทุกวันแล้วก็ไปวันละแบบ สามสี่ ชั่วโมงอะเล่นไปเรื่อยๆอะ เออ สุด แล้วก็เป็นกำลังใจให้แฟนคลับทุกท่านที่กำลังลดน้ำหนักเพื่อสุขภาพอยู่เหมือนกันนะคะ ขอให้ทุกคนสวยๆ ปังๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็มีชีวิตดีค่ะ คนดอกไม้คือสวยมาก มีความแบบเบ่งบานมาก มินอาจอย แบบดูสะอาดสะอาดเรียบร้อยน่าอยู่ ที่หนาวมากค่ะแม่ แล้วก็ตอนนี้ สิบเก้า องศาตอนแรกมินอาว่าจะไม่สู้ว่าจะไม่ออกมานะ แต่ก็พอปั่นจักรยานแล้วร้อนแล้วแบบ ก็คือไม่ร้อนเลยอะ ทุกคนสวยมาก เย้ ตอนที่เราไม่ได้ไปเล่นฟิตเนสจริงจังใช่ปะก็คือเล่นฟิตเนสแหละ แล้วรู้สึกพอไปฟิตเนสใหม่อะรู้สึกว่าการใส่เลกกิ้งอะมันไม่โป๊เลยทุกคน มันเหมาะเจาะกับการออกกำลังกายมาก เพราะว่าถ้าใส่กางเกงขาบานอะมันจะโป๊กว่าทุกคน แล้วฉันก็เริ่มมีความคิดเห็นว่า การใส่บิกินี่เล่นฟิตเนสคือสิ่งที่ถูกต้องจริง ๆ นะ อะไรนะเพราะคุณมั่นใจอะคุณสวยคุณอยากโชว์อะ เดี๋ยวทางบ้านหาว่าไอ้นี่แต่ว่าไม่ได้ใส่โป๊ขนาดนั้น ใส่แค่ sport bra ค่ะ กับเลกกิ้งค่ะ ดีจะมาอวดนะคะ แต่ตอนนี้ตุ้ยหนุยมากแล้วก็พุงปิ้นมากค่ะทุกคน ผมเห็นในตอนนี้คือรังนกอะไรก็ไม่รู้ค่ะทุกคน คือมินอาผู้ไปเรื่อยเงือกแล้วบ้านสีอยู่ไหนไม่รู้ map ก็ไม่ได้ดู ปั่นมันเรื่อยเลย แล้วก็จะคือจะกลับถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ <laughs> เราก็ได้มา grounding ที่นี่ ปั่นมั่วๆ แล้วก็มาโผล่ที่เดิม แล้วก็เดี๋ยวจะกลับทางเดิมแล้วนะคะ เดี๋ยวหลงจริง ส่วนเงือกและบ้านสีซึ่งเราเคยไปมาแล้ววันนี้ <laughs> ก็คงจะไม่ถึงนะคะ <laughs> วันนี้เป็นการออกมาผจญภัยสู่สิ่งใหม่ๆ แบบงงๆ burn แคลอรี่มากเวอร์ ดีกว่าไปฟิตเนสอีกหรือเปล่า แต่ว่าก็จะเจอกับฝุ่น อะไรนิดหน่อยแล้วก็มีเกสรดอกไม้ปลิว อ๋อ นี่มันแมลงท้องถิ่นนี่นะ ตัวอะไรก็ไม่รู้ทุกคน เนี่ยมันบินเต็มไปหมดเลยอะแมงอะไรก็ไม่รู้ อ่าได้พบกับเครื่องออกกำลังกายท้องถิ่นค่ะ เมื่อกี้พี่คนนั้นเขาเล่นท้องอยู่ที่เครื่องนั้นค่ะ แล้วเขาไปวิ่งแล้วค่ะมินอาเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อมินอาจะชอบออกกำลังกายเป็นพิเศษมากๆเลยค่ะทุกคนทุกคนมาออกกำลังกายกันนะคะ ให้ร่างกายแข็งแรงมากเวอร์ค่ะ มินอาก็ได้กลับมาสู่จุดที่เราคุ้นเคยแล้วค่ะ นี่คือแม่น้ำที่เราเดินผ่านประจำนะคะ เพื่อที่จะไปห้าง ห้างจะอยู่ตรงนู้นแล้วก็อีเกียอยู่ตรงนู้นโรงแรมเราอยู่ตรงนี้ค่ะ และตอนนี้เราจะต้องหาทางลงไปตรงนั้นก่อนค่ะ อุปสรรคสำคัญในวันนี้ก็คือ อากาศที่หนาวเย็นค่ะทุกคน หนาวเย็นมากเวอร์และน้องก็แบบมีความน้ำมูกไหลเบาๆ แต่ว่า ขากลับร้อยเดียวนะคะ เราก็จอยๆได้อยู่เดี๋ยวจะไปหาของกินแล้วก็กลับห้องนอนค่ะทุกคน เย้ถึงประจำวันการผจญภัยในวันนี้ของมินอาที่โคเปนเฮเกนจู่ๆก็ได้มาขี่จักรยาน one day tour ใช่ เป็นไงคะปุบปับทัวร์เที่ยวไปเรื่อย enjoy the present moment ไม่ได้วางแผนว่าจะขี่จักรยานไปเที่ยวเลยค่ะทุกคนวางแผนไปสุดคือไปไกลสุดคือแค่ห้างค่ะ แล้วก็ เออ นี่ก็คือการยืมจักรยานครั้งแรกเพราะว่าอากาศไม่หนาวค่ะ ถ้าหนาวก็กลัวลมแรงแต่ว่าคราวหน้าถ้าหนาวอาจจะสู้นะ แล้วก็อย่าลืมเอาถุงมือมาด้วยค่ะทุกคน งงนิดนึงเพราะว่าของเราอ่ะ ส่วนใหญ่มันจะขี่ชิดเลนซ้ายใช่ปะแต่ที่เนี้ยเขาจะขี่ชิดเลนขวาแล้วมันจะต้องแบบ มันจะต้องหาช่องทางของมันน่ะว่าเขาขี่เลนไหนอะไรเงี้ย ก็เคยแบบแอบเหมือนจะหลงเบาๆแต่ก็ไม่ อุ้ยมีคน เฮ้ยเอาจักรยาน ซึ่งทำตาม local ท้องถิ่น เขาสามารถจูงจักรยานขึ้นลงสะพานนี้ได้ทุกคน มีคนขึ้นมาแล้วหนึ่งแล้วฉันจะลงไปไหวไหมคะน้อง ก็อย่าเพิ่งเสี่ยงวันนี้ดีกว่า แต่ถ้าเอาลงไปก็คงได้ แต่ว่าฉันรู้สึกว่าฉันหนาวฉันหมดแรงแล้ววันนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปอ้อมกันตรงนู้นแล้วเราก็จะไปห้างที่เรามาเมื่อกี้นะคะ เมื่อกี้ตอนแรกที่มาห้างขี่ไปถึงห้างก็รู้สึกว่าแบบแม่งโคตรใกล้เลยว่ะ ปั่นไปปั่นมาทุกคนเริ่มท้อแท้ หนาวค่ะ แต่ว่าก็ได้อยู่รู้สึกว่า burn แล้วออกกำลังกาย หาแคบหมูค่ะ ตอนนี้ก็คือหิวมากสิบบาทค่ะ ดูไม่ค่อยได้อะไรเลยค่ะ นี่ค่ะ ของแพงจริงๆค่ะที่นี่ค่ะ คือเลือกแต่ของถูกๆแล้วนะ ก็ยังแบบก็ยังเสียเงินอยู่สองทุ่มครึ่งค่ะทุกคนสว่างเวอร์มาก ก็กลับมาถึงโรงแรมแล้วเรียบร้อยค่ะทุกคน การผจญภัยของมินอาในวันนี้นั้นสนุกมาก <laughs> มี feel ว่าจะหลงด้วยใด ๆ แล้วก็คือ feel ว่าจะหมดแรง feel ว่าจะง่วงนอน feel ว่าจะอะไรใด ๆ แล้วก็คือจะบอกวิธีการปลดล็อกที่ง่ายนะคะ ก็คือเราจะต้องหมุนกุญแจไปทางซ้ายนิดนึง แล้วก็ อุ้ย นั่นแหละ เราจะต้องหมุนหมุนกุญแจไปทาง หมุนกุญแจไปทางปลดล็อกนิดนึงนะคะ แล้วก็ถอดผลักอันนี้ลงมันก็จะผลักง่ายค่ะ แล้วก็จะล็อกได้ แต่ฉันมีมือแค่สองมืออ่ะ พอหมุนกุญแจไปปุ๊บ แล้วก็บิดกุญแจไปซ้ายก็จะลง ก็คือหมุนไปทางขวาผลักลง แล้วก็บิดกลับมาแย่ ล็อกเรียบร้อย ล็อกอยู่ข้างล่าง unlock ขึ้นข้างบน ใดๆ สอนละเอียดมากเวอร์ แล้วทีนี้จักรยานของคุณก็จะไม่สามารถขับไปข้างหน้าได้ค่ะ เย่นี่ก็เป็นการล็อกจักรยานเรียบร้อยเรียนรู้การใช้จักรยาน reception ก็คือให้มาแค่นี้เลย นี่ก็แบบเนาะใดๆ วิถีนักท่องเที่ยวท่านหนึ่งค่ะ การผจญภัยวันนี้สำเร็จดีเยี่ยมสนุกสนาน เย้ การเป็นนักขี่จักรยานหน้าใหม่วันนี้นะคะ ก็คืออะไรนะคะ เราจะขี่ตามคน local ไปค่ะ แล้วก็พอเจอไฟแดงไฟเขียวเราก็ต้องหยุดรอสัญญาณไฟค่ะ พอสัญญาณไฟใกล้ๆจะมา มันจะมีไฟเหลืองเตือนพอไฟไฟเหลืองปุ๊บก็ออกตัวได้เลยค่ะ แล้วก็มีอะไรอีกอย่างนะ ขี่เขาชิดขวาน่ะ มันจะเป็นแบบมุมถนนแปลกๆ ไม่คุ้นเคยไม่ชินนิดนึง แต่ก็ได้อยู่แบบชะนีเออมาค่ะทุกคนห้องคือหนาวมาก